สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ ซึ่งลาวพัฒนาลงเรียบร้อยเบิดแล้วตาเสาเนาะค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้ตื่นตาเสา อ่าทำการทำงานค่ะคุณผู้ชมติดลูกค้านะคะ ลูกค้าแต่งหน้าค่ะคุณผู้ชมงานเกษียณก็เลยฝ่าวตื่นตาเสาเนาะค่ะตื่นเสาได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยแม่นอีหลีค่ะคุณผู้ชม นะคะ แต่ว่ามันก็เมื่อยค่ะคุณผู้ชมนอนบ่หลับค่ะ ทั้งแพ้เคมีเนาะค่ะคุณผู้ชม บ้านเมืองเพิ่นหลับเบิดแล้วสี่ทุ่มห้าทุ่มค่ะคุณผู้ชมจินตนายังยังนั่งเฮ็ดผมยืนเฮ็ดผมให้ลูกค้าอยู่ค่ะยังงมดัดผมดัดหยังกันแพ้เคมีค่ะบัดนี้นอนบ่หลับค่ะคุณผู้ชมนอนบ่ได้หายใจไม่ออกค่ะคุณผู้ชมมันแสบจมูกนะคะ บัดนี้ก็เลยตื่นแต่เช้าค่ะคุณผู้ชมเอาการทำมาหากินเนาะค่ะ มุ่งหน้ามุ่งตาทำมาหากินค่ะคุณผู้ชม อยากเบิ่งแนวทางก็อยากเบิ่ง อันแนวทางก็ ถ้าเบิ่งใจจดใจจ่อเนาะค่ะจักของไผสิมาจักของไผสิไปค่ะคุณผู้ชมเป็นวุ่นวายใกล้มือค่ะเอา กลับมาเบิ่งแนวทางกันค่ะคุณผู้ชมเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะของปู่ ปู่โคราชนะคะปู่โคราชเพิ่น ให้แนวทาง รัฐบาลไทยมาตั้งแต่ดนค่ะคุณผู้ชม จนมือสิออกแล้วค่ะจินตนายังบ่ทันได้ลงให้อยู่ก็จะเลยกะเลยจะสรุปเนาะค่ะ สรุปสุดท้ายไปเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นโค้งสุดท้ายในมือนี้เลยเนาะค่ะของปูค่ะคุณผู้ชม แนวทางเป็นตะเขาหรือบ่เขาหันเบิ่งเอาเองค่ะคุณผู้ชมจินตนาบอกบ่ได้ <laughs> มึนงงอยู่ในดงเลขค่ะคุณผู้ชมโอ้ยฝนกะแหงฟ้าฝนกะ มื้อนี้ลิ้นปล่อยๆมาค่ะคุณผู้ชมเราก็หายไปนะคะพ่อหยอกๆจักหน่อยนึงนี่ละ พ่อให้ฮ้อนค่ะคุณผู้ชมหงุดหงิดฮ้อนฮ้อนแห้งค่ะหมู่บ้านไปวัดป่าถ้ำวิเวกค่ะคุณผู้ชมโอ้ยคนหลายอัตตาหน้าลาดค่ะคุณผู้ชม หลายคักค่ะแล้วก็หมองจอดรถค่ะ ก็ซึ่งเป็นทางลูกรังเนาะค่ะบ่ใช่ลูกรังธรรมดาค่ะคุณผู้ชมเป็นลูกรังแท้ๆเลยลูกรังของแท้เลยก็คืออ่าชนิดที่ <laughs> บอกบ่ได้ค่ะไงกุ๊บค่ะคุณผู้ชม อ่าสาผมไปใหม่ๆเนี่ยบ่ต้องห่วงค่ะสีรถสีดำค่ะคุณผู้ชมกลับออกมาว่าแม่นนั่น <laughs> ผมบ่อยากเว้าเนาะค่ะคนหลายคักค่ะมุ่งหน้าไปสิ่งเดียวกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มุ่งหน้าไปในสิ่งเดียวกันทิศทางเดียวกันก็คือแนวทางค่ะคุณผู้ชมรัฐบาลไทยแล้วก็คนกับผู้ตั้งใจไปทำบุญเนาะค่ะคุณผู้ชม สายบุญเพิ่นค่ะเพิ่นก็บอกกล่าวกันเนาะค่ะจักรู้ได้จังใดค่ะคุณผู้ชมผู้บ่รู้ก็มีเนาะค่ะ อ่าผู้บ่รู้นี่ก็หลายค่ะคุณผู้ชมผู้รู้ก็หลายผู้ไปฮอดไปถึงก็มีค่ะเรามันก็ไป อ่าวันเดียวกันก็มีเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ บัดนี้คนหลายๆค่ะคุณผู้ชม โอ้ยเนาะค่ะ อากาศร้อนๆค่ะคุณผู้ชมโรงทานกับบ่พอคนค่ะขนาดโรงทานหลายๆค่ะโรงทานของทางวัดก็จัดไว้ให้ญาติโยมนะคะผู้มีบุญผู้มีจิตใจดีงามเข้าไปในวัดเนาะค่ะคุณผู้ชมหลายค่ะค่ะขนาดเป็นวัดป่าเนาะค่ะคุณผู้ชมทางระยะทางเข้าไปก็สาม สามกิโลกว่าๆค่ะคุณผู้ชมที่เข้าไปถึงตัววัดนะคะก็ หลายคักค่ะเว้าให้คุณผู้ชมฟังก่อนค่ะคุณผู้ชมถ้าผู้ใดสิเดินทางไปก็ถ้าเพิ่นทำพิธีเนาะค่ะคันไปแต่เช้าก็ได้จอดใกล้จักหน่อยค่ะใกล้วัดเนาะค่ะแต่ถ้าไปสายก็สิสิยากจักหน่อยค่ะคุณผู้ชมมันจะได้ย่างไกลเนาะค่ะแต่ว่าก็มีบางที่ว่ารถซาเล้งค่ะคุณผู้ชมที่เป็นซาเล้งพ่วงข้างรถมอเตอร์ไซค์นะคะ อ่าเข้าเจ้ามาพอดีก็ได้ขอนั่งไปนำเพิ่นเนาะค่ะพ่อบ่ได้ย่างไกลจักหน่อยค่ะเพิ่นมีจิตศรัทธาใจศรัทธาคือกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเพิ่นก็ให้เฮานั่งไปนำเนาะค่ะอันนั้นก็ถือว่าไปร่วมบุญในงานเดียวกันบุญคือกันค่ะคุณผู้ชมม่วนม่วนค่ะคนหลายคัก นะคะโอ้ยเป็นตาสะอ่อนค่ะคุณผู้ชมนี่แหละคือความศรัทธานะคะคุณผู้ชม ถามว่าเป็นวันหยุดก็คนก็เยอะนะคะเป็นวันหยุดหมู่บ้านวันอาทิตย์เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแต่ถ้าใครจะมาที่วัดป่าธรรมวิเวกนะคะคุณผู้ชมอ่ะบอกกล่าวซอยเพิ่นก่อนค่ะคุณผู้ชมถ้ามาหนาฝนถ้าไปมือที่ฝนตกนะคะคุณผู้ชมตรวจสอบเส้นทางให้ดีค่ะโดยจินตนาเผชิญมาแล้วตรวจสอบเส้นทางให้ดีอ่าเข้าไปในหมู่บ้านก่อนค่ะคุณผู้ชมดีที่สุดอย่าไปทางลัดค่ะถ้า Google บอกไปทางลัด ให้ถอยออกมาเลยค่ะคุณผู้ชมให้เข้าไปในหมู่บ้านก่อนนะคะคุณผู้ชมถามคนเอาค่ะมีคนให้ถามเยอะแยะ นะคะจะได้บ่ต้องหลงเข้าไปในป่ารถมันติดลมติดหยังค่ะสัญญาณโทรศัพท์มีไหมมีแต่ว่ามันจะเสียค่าใช้จ่ายในการดึงลากเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะตรงนั้นบ่คุ้ม ถ้ามันจะเฮ็ดให้จิตใจเฮาเขวจากที่เฮาจากไปทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะคุณผู้ชมสายพุทธเฮาเนาะค่ะ อ่าบ่ว่าพุทธบ่ว่าหยังล่ะค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็พากันไปเนาะค่ะหลั่งไหลไปหลายคักค่ะคุณผู้ชม เราก็ได้แนวทางดีๆมาฝากคุณผู้ชมนำค่ะเนาะกับผู้ อ่าผู้เพิ่นถูกรางวัลเนาะค่ะในสถานที่ตรงนั้นเพิ่นอธิษฐานนะคะคุณผู้ชมเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างถ้าวัดใดกำลังสร้างเพิ่นมีความเชื่อค่ะคุณผู้ชม อ่าจินตนาฟังข่าวหรือว่าเบิ่งโน่นนี่นั่นคักๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเราก็มานั่งคิดเอาเองค่ะว่า ถ้าตรงใดมีเพิ่นกำลังสร้างค่ะคุณผู้ชมภูมิภูมิที่ในตรงนั้นในสถานที่นะแห่งนั้นเพิ่นจะ อ่าโผดภายนะคะก็คือแนวทางอาจจะแม่นเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือด้วยความเชื่อค่ะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าจินตนาพูดผิดก็ขอโทษขออภัยค่ะนะคะ ค่ะคุณผู้ชมจินตนาจะลงแนวทางค่ะเว้าถึงแนวทางก่อนค่ะบัดที่นี้เป็นแนวทางของปู่โคราชนะคะ งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมของปู่โคราชหลุดไปนะคะคุณผู้ชมผลออกสามเจ็ดล่างนะคะแล้วก็หกหกสองบนเนาะค่ะของเพิ่นบ่เข้าค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ปกติเคยเข้าอยู่ในตารางค่ะคุณผู้ชมบนล่างจะเข้าอยู่ตรงนั้นนะคะแต่งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม กะบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าแนวทางมันก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะปู่ไม่ได้นั่งสมาธิเอานะคะ ปู่ได้มาจากการคำนวณค่ะคำนวณเคยเข่ากะเอามาฝากคุณผู้ชมจังซี่ล่ะค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้องเข้าใจเนาะค่ะเนาะค่ะเบิ่งแล้วกะพินิจพิจารณาดีๆไปนำกันค่ะ คุณผู้ชม แนวทางก็จะเป็นอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะเอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางนำกันค่ะ คุณผู้ชมแนวทางของเอ่อปู่โคราชนะคะ ว่างวดนี้จะให้มาตัวไหนค่ะ คุณผู้ชมไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ คุณผู้ชม ค่ะปู่ให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งค่ะ วิ่งศูนย์กับหนึ่งบนล่างค่ะ คุณผู้ชม อ่าเลขในตารางมีห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สองค่ะ บัดนี้จับไขว้กันเอาค่ะ คุณผู้ชม จับไขว้กันเพราะว่าศูนย์กับหนึ่งมีอยู่ข้างบน แต่ว่าเพิ่นเอาลงมาใส่ข้างล่างให้แล้วเนาะค่ะ จับคู่ใส่กันเอาค่ะ คุณผู้ชมสองสีมาบอเจ็ดสีมาบอเจ็ดสีมาอย่างสีมาเจ็ดสองหรือว่าสีมาเจ็ดศูนย์นะคะ คุณผู้ชมก็เป็นไปได้นะคะ แต่ส่วนมากจะมาแบบนี้แบบนี้นะคะไขว้กันเหมือนเลขแปดอะค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็เคยเข่าสองตัวแล้วก็สามตัวบนล่างอยู่ในนี้แหละค่ะ คุณผู้ชมเลขในจำนวนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็คือหกตัวนี้ค่ะ จะมีมาสามตัวสามตัวสี่ตัวค่ะ คุณผู้ชมถ้าสามตัวสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างจะอยู่ในนี้ค่ะ อันนี้แนะนำกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางก็คือแนวทางให้มาเพื่อความบันเทิงนะคะ เบิ่งให้ม่วนๆค่ะ คุณผู้ชมแนวทางปูให้มาเนาะค่ะอ่าแล้วก็ค่ะคุณผู้ชมอ่าจับคู่ให้ก็มีห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ค่ะ ส่วนอ่าแล้วก็ห้าสอง เจ็ดสองค่ะ คุณผู้ชม ส่วนเตียวตัวเพิ่นเน้นนะคะ เอาจังสี่ค่ะ คุณผู้ชมห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสองแต่ว่าเพิ่นตัดห้าหนึ่งกับหกสองออกค่ะ คุณผู้ชม เหลือห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่งเอ้ยหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสองอ่าเพิ่นตัดออกหาหนึ่งกับหกสองอ่างงค่ะบัดนี้ <laughs> ขอโทษค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เหลือตัวเน้นค่ะคุณผู้ชมเอาง่ายๆตัวเน้นก็คือสองตัวนี้ค่ะหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมสองจะมาไหมกะยะถิงค่ะ คุณผู้ชมมันก็ขีดเส้นใต้ให้อยู่เนาะค่ะเนาะตัวขีดเส้นใต้นี้ค่ะ คุณผู้ชมก็มีความสำคัญเหมือนกันแต่ว่าตัวนักเด่นของเพิ่นคือหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเอาค่ะ คุณผู้ชมเข้าใจกันแล้วค่ะบาดนี้ <laughs> อ่าแล้วก็งวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมเขาแต่สองค่ะ เนี่ยเขาแต่สองนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ตัดสองออกซะที่นี่หกหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมกระเฉียดกับหกสองเพิ่นบ่จับใส่สองเนาะค่ะก็เลยกลายเป็นกันว่าเป็นสูตรตัดสูตรหยังของเพิ่นค่ะ คุณผู้ชมเอางวดนี้ก็เอาตามนี้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะแนวทางที่ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ที่แน่ๆค่ะ คุณผู้ชมถ้าหกมานะคะ คุณผู้ชม มันมาเข้ากันกับสูตรไหลค่ะ คุณผู้ชม สูตรไหลเลยนะคะ คุณผู้ชมสูตรไหลหกกับเก้านะคะ เดี๋ยวจินตนาจะเอาให้เบิ่งในคลิปต่อไปนะคะ อาจจะเป็นคลิปของอ่าของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ เหลืออยู่นี้นะคะ เอาหรือว่าจะต่อกันกับอ่าของปู่เลย เอาต่อกับปู่เลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมจินตนาเวลาไม่พอนะคะ จะ เฮ็ดธุระค่ะ คุณผู้ชมมืออื่นกะจะลงให้บ่ทันเนาะค่ะ มือนี้หลายคักค่ะ คุณผู้ชมอ่างกันเลยทั้งลาวทั้งไทย เอาเอาเป็นว่าของปู่สูตรไอของปู่โคราชนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ เป็นเลขเด็กแฝดเลขฝันเพิ่นนำค่ะ คุณผู้ชมมีเด็กแฝดด้วยนี่มาไม่ต้องลงซ้ำหรอกนะคะ คุณผู้ชมเอาแยกดีกว่าค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็มีของปู่บ้านดุงค่ะ คุณผู้ชมเอาเอาของปู่บ้านดุงลงกันแล้วกันนะคะเนาะปู่บ้านดุงลงคู่กันกับของของปู่โคราชไปเลยค่ะ จินตนารู้สึกสับสนค่ะ คุณผู้ชม มีอีหยังกดดันหลายๆอย่างขนาดเลยตั้งแต่เช้ามานี่ เพราะเป็นเรื่องของตัวเองนะคะ ความช่วยเหลือคนมันต้องช่วยเหลือเต็มที่ เออเอาค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ปู่บ้านดุงให้สามกับเก้าค่ะ คุณผู้ชมเก้ามีไหมอยู่ในนี้เก้าไม่มีสักตัวนะคะ คุณผู้ชมแต่สามกับหกมีนะคะ หกเจ็ดมีด้วยค่ะ คุณผู้ชมหกกับเจ็ดตรงกันค่ะ เลขวิน มีสองตรงกันค่ะ คุณผู้ชมห้าไม่มีตรงสี่ไม่มีตรง เอาค่ะ คุณผู้ชมตัววินคล้ายๆกันก็คือเจ็ดสอง เจ็ดสองหกค่ะ คุณผู้ชมมีเจ็ดสองหกเนาะค่ะคล้ายๆกันเนาะเจ็ดสองหก เนี่ยค่ะ แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้ค่ะ ของปูบันดุงสามหกกับสามเก้าค่ะ คุณผู้ชมสามเก้าสามหกแล้วเก้าหกเก้าเจ็ดนะคะ คุณผู้ชมของเพิ่นไปสูงจักหน่อย อันนี้อยู่ต่ำเนาะค่ะเนาะ อ่า ต่ำกว่าถึงหกถึงเจ็ด แต่จับคู่ให้ไม่ถึงเก้าค่ะ คุณผู้ชมอันนี้สูงอยู่เก้านะคะ แล้วก็หกสามเก้าเจ็ดสามเก้าเป็นสามตัวค่ะ คุณผู้ชม เอาปูบานดุงกับ สูตรทำเงินของปู่โคราช อันไหนจะปังเบิงเอาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะสองปู่ปะทะกันเลยนะคะ คุณผู้ชม เอาขอบคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่เขามาเบิงจินตนา Channel ขีโมขีคุยจักน้อยนะคะมือนี้อันสับสนจักน้อยก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คุณผู้ชม ขอให้แนวทางปังๆค่ะสุคนที่เขามาเบิงนะคะ ขอให้รวยขอให้รวยวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะพ้นจากเดือนที่เก้าแล้วค่ะ คุณผู้ชมของปีสองห้าหกเจ็ดนี้นะคะ จะจะก้าวเข้าไปสู่ความรวยไปด้วยกันถึงสิบค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ขั้นที่สิบแล้วขอให้ปังๆทุกคน ขอให้หายเจ็บหายไข้หายป่วยหายจนเด้อค่ะ คุณผู้ชมมีทุกข์ภัยไข้เจ็บอันใดก็ขอให้หายจากตัวไปขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆในก้าวพ้นจากความทุกข์แล้วขอให้ก้าวเข้าสู่ความรวยนะคะ สวัสดีค่ะ